3
สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อเก๋นะคะ จะพามาดูที่จำนวน1ไร่ อยู่หลังสวนนงนุชซอย3ที่ที่จะขายนี่จำนวน1ไร่อยู่ซอย6ค่ะ จากราคา2.8 ล้านตอนนี้เหลือ1,900,000 บาท รวมค่าโอนทั้งหมด ตรงนี้เป็นถนนคอนกรีตนะคะ ที่จะมีบ้านสร้างเสร็จเรียบร้อยแล้ว ส่วนที่ของพี่เขาก็เดินตรงมาตรงนี้ค่ะ ข้างหน้าจะเป็นสวนนงนุชนะคะ ตรงนี้คือหลังสวนนงนุช ลมเย็นมากเลยค่ะ เนี่ยค่ะจะเป็นซอยนี้ค่ะ ก็คือจะเป็นโซนนี้นะคะจำนวน1ไร่ยาวทั้งหมดเลย ที่ขาย เริ่มจากหมุดปักตรงนี้นะคะ จนถึงท้ายตรงต้นไม้ใหญ่ อันนี้คือเขตกั้น แล้วก็มาทางด้านนี้ยาวไปเลยค่ะ มีบ้านแถม1หลัง น้ำไฟถึงพร้อมนะคะ ก็แล้วแต่ว่าใครจะมาจัดสรรเป็นยังไง เป็นบ้านเดี่ยว เป็นที่พักอาศัย หรือว่าจะทำเป็นทาวน์เฮาส์ได้หมดเลยค่ะ ถ่ายข้างในนะคะ ขออนุญาตนะคะ ขออนุญาตค่ะ จะยาวไปถึงตรงนี้นะคะ จะเป็นด้านในสภาพนี้คือราคาที่ลดแล้วที่จะต้องมาทำการจัดสรรเหลือพื้นที่ให้มันเท่ากันนะคะ เท่ากันแล้วก็คืออาจจะมาทำพื้นที่ให้มันดีขึ้นกว่าเดิม คือที่กั้นตรงเสานั่นค่ะ คือ1ไร่ใช่ไหมนี่คือภายในนะคะ ขออนุญาตนะคะจนถึงเขตเสาตรงนี้ค่ะ แล้วไงต่อคะคุณพี่พูดได้เลยค่ะ คุณพี่พูดต่อได้เลยค่ะ คุณพี่คะพูดต่อได้เลยค่ะ
ก็คือว่าด้านหลังนะครับ ด้านหลังเนี่ยจะเป็นสุดเขตของ1ไร่ เราจะเห็นตั้งแต่เป็นด้านโซนตรงนู้นนะครับ ตั้งแต่ต้นไม้ใหญ่ด้านนอก จนมาถึงน้องเขาที่กำลังถางอยู่นะครับ ยาวเลาะสวนตรงนี้มาเรื่อยๆ จนเห็นลวดหนามด้านหลัง เห็นรถน้ำด้านหลังนะครับ มาจนถึงโซนต้นมะม่วงนี้ ตัดผ่านตรงนี้ ยาวตรงนี้
ค่ะ
ไปถึงหน้าถนนนู้นเลยนะครับ
ค่ะ
พื้นที่ทั้งหมดนี้
จำนวน 1,900,000 บาทรวมค่าโอนค่ะ หากใครมีเงินเย็นจะจับจองเอาไว้ก็เป็นผลดีนะคะ ช่วงนี้ลดโควิดสุดๆเลยค่ะ ช่วงโควิด ขอเชิญทุกท่านมาดูได้นะคะ สวัสดีค่ะ